การปฏิบัติธรรมนี่ส่วนมากคนนี่จะเข้าใจว่า มันเป็นความยุ่งยาก มันเป็นความเครียด เป็นความอึดอัด เป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่ความจริงไม่ใช่ เป็นเรื่องที่ง่ายสบาย ธรรมดา ธรรมชาติ ปกติ เรามีศีลอะไรกี่ข้อกี่ข้อสำหรับเราโยมก็ห้าข้อ มีศีลห้าข้อมีศีลกี่ข้อก็ช่างเราทำจิตใจให้ ปกตินี่คือ ปกตินี่คือศีลเราทำจิตใจให้ปกติ อาการปกติของเรานี่อยู่ภายใต้ความรู้สึกที่เบาสบายอยู่ในความว่างขณะที่เราปฏิบัติ เข้าสู่ศีลก็กำหนดปุ๊บ เป็นปกติเข้าสู่ศีลเนี่ย เป็นปกติอย่านึกอดีต เมื่อกี้นี่ตบยุงมาอย่าไปนึก เข้าสู่ความเป็นปกติ นี่คือศีล นะ ความปกตินี่ เราไม่นึกที่จะไป เบียดเบียนคนอื่นไปละเมิดคนอื่นแล้ว เป็นการรักษาศีล การปฏิบัติธรรมนี่อาจารย์นาย ถนัด หนึ่งอานาปานสติ เพ่งลมหายใจเข้าออก หลับตา กำหนดอารมณ์ความรู้สึกไม่เครียด ให้อยู่ภายใต้ความปกติ โล่งเบาสบาย หลับตา เพ่งลมหายใจเข้าออก หรือ ที่ถนัดอีกอย่างหนึ่งก็คือการภาวนาพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ย้ำภายใต้ อารมณ์ที่เรากำหนดให้เบาสบาย ไม่ใช่อยู่ภายใต้อารมณ์เครียดเป็นเรื่องยากต้อง คนนั่งสมาธินี่ สังเกตง่ายๆบางคนจะทำหน้างุ้มลง แล้วหน้าดูสีหน้าดูหน้าเขานี่เขาจะ เหมือนเครียดเรารู้เลยอารมณ์จิตเขานี่เครียดปฏิบัติธรรมเครียดแล้ว แล้วก็ถ่าย ทำคอนเทนต์ออกมาแต่ดูหน้าตาแล้วอยู่งี้ มันไม่ได้ อย่าอยู่ภายใต้อารมณ์เครียด อีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์นายถนัดปัจจุบันนี้อาจารย์นายทำตัวนี้เลย ใส่เกียร์ว่างเลยกำหนดอารมณ์ความรู้สึกกำหนดจิตให้ว่าง ภายใต้ความรู้สึกที่เบาสบาย ปุ๊บ ลืมตาก็ได้นะ กำหนดปุ๊บ จิตว่าง เมื่อจิตว่างภายลมภายใต้อารมณ์ความรู้สึกที่เบาสบาย มันจะเป็นยังไง อย่าไปนึกถึง ลมหายใจ ว่าเออหายใจไหมใจจะขาดไหมมีความรู้สึกไหมอย่า ให้มีความรู้สึกเบาสบายอย่างเดียวว่างเบาสบาย ลมหายใจนี่จะอะไรช่างเขา จะเข้าออกแค่ไหนช่างเขาให้เบาสบายอยู่ในความนิ่งความเงียบความเนียน กำหนดใส่เกียร์ว่างปุ๊บ ภายใต้ความรู้สึกที่เบาสบาย ลมหายใจไม่ต้องไปสนใจเขา อารมณ์ความรู้สึกที่เบาสบายนี่ มันจะทำให้เรา ไม่ขาดใจไม่ขาดใจหรอกนะอารมณ์นี้แหละเราจะทำมันจะเนียนละมุนไปเรื่อยๆจะเป็นธรรมโอสถด้วย นะ ถ้าเรานี่ ไปเพ่งอานาปานสติอยู่เพ่ง เมื่อไหร่จิตจิตมันจะรวมนอ ก็รอเพ่งไปเรื่อยๆจนจิตรวมลง จิตสงบลง ถ้าเราภาวนาพุทโธพุทโธ จนจิตรวมลงลมหายใจ ขาดไป จนภาวนาเนี่ยไม่ใช่ลมหายใจขาดไปนะ การภาวนานี่พุทโธพุทโธนี่ขาดไป เมื่อจิตรวมลงพุทโธพุทโธอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ พอจิตรวมลงคำว่าพุทโธนี่จะหายไป หายไปนี่ ลมหายใจนี่ก็หายไปด้วยเหมือนลมหายใจหายไปด้วย แต่ไม่ขาดใจแต่ไม่มีทางเพราะมีความรู้สึกที่เบาสบาย ก็ย้ำอีกทีว่าสังเกตดูว่าเราหายใจไหมก็ดูที่ท้องเนี่ย แวบขึ้นแวบลงแวบ ขึ้นแวบลงช้าๆ เขาจะแวบขึ้นแวบลงแบบช้าๆเลยนะแบบ สังเกตนี่เขาทำงานโดยธรรมชาติธรรมชาติเขาทำงาน เป็นอย่างนี้ไม่มีใครไปบังคับบัญชาเขาเขาจะต้องทำงานเขาไปเรื่อยๆหัวใจเต้นยังไงก็เต้น ไป ปล่อยเขาตามสบายท่ามกลางอารมณ์ความรู้สึกที่เบา เบาสบายแล้วทีนี้ มันจะเข้าหากันเนียนไปหมด นี่แหละ เป็นธรรมโอสถ ใครที่เป็นภูมิแพ้โอ้ต้องนู่นต้นนี่อันนี้ ง่าย ใครที่เป็นอะไรอะไรในอาการของร่างกายเนี่ยนะโรคภัยไข้เจ็บนี่ ง่าย ไม่ต้องไป ปฏิบัติธรรมชุมนุมกันแล้วก็ เฮฮากันมันไม่ได้ต้องการปฏิบัติธรรมต้องเปกตัวไปทำ เดียวๆนะในห้องรับแขก เอ้ยในห้อง พระก่อนตอนแรกเมื่อได้แล้วอยู่ในห้องรับแขกก็ได้ ลูกหลานใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้สนใจลืมตาปฏิบัติ ดูทีวีไปก็กำหนดความรู้สึกโล่งๆโปร่งโปร่งเบาสบาย ดูละครไปกัน ไม่อินนะไม่อินกับเขานะ มันจะดูไปเรื่อยๆนั่นแหละในที่สุดเราก็ดูว่าเออ ก็ นะ จะว่าเขาเป็นไร้สาระก็ไม่ได้มันเป็นการบันเทิง ก็มีคนดูอยู่เราก็เออนะทางโลกเขาก็เป็นอย่างนี้แต่เราปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะรู้เลยว่าอะไรควรไม่ควร อะไรควรไม่ควร อย่างเราได้รับเชิญจากเพื่อนฝูงไปนี่ เพื่อนฝูงเรียกไปชุมนุมร้องเพลงคาราโอเกะเราก็ไป ไปเราสนุกก็สนุกได้แต่เราต้องดูอาการจิตของเราอยู่เรื่อยๆนะ ดูอาการจิตของเราอยู่เรื่อยๆดู ดูแล้วก็ เราจะรู้ยังไง ถ้าเราสนุกเพลิดเพลินเนี่ยเกินเหตุเราจะรู้เลย นะมันก็เตลิดเปิดเปิงนั่นแหละ ก็ดึงเข้ามาได้ดึงกลับมาได้นะพวกนี้เขาฝึกมาแล้ว ดึงกลับมาได้ออกไปเต้นรำนี่ก็ เต้นรำพอเขาเข้าไปนั่งโต๊ะแล้วก็กลับมาได้หรือขณะเต้นเนี่ยเขาก็รู้กำหนดไปเรื่อยๆเขาก็รู้ การปฏิบัติธรรมนี่ ทำจิตให้ได้เมื่อได้จิตได้สบายโล่งโปร่งโปร่งทำจนชำนาญแล้วจะทำกิจกรรมอะไรได้ทั้งหมด คุณจะเต้นรำคุณจะตีลังกาม้วนคุณจะเป็นนักยิมนาสติก คุณจะเป็นนักกีฬาอะไรก็ได้นักมวยก็ได้ยิ่งมีสติ อืมเป็นนักธุรกิจเขียนหนังสือใช้ความคิด อารมณ์ของเรานี่มันปกติเราฝึกมาจน <coughs> เนียนแล้ว สบายแล้ว จนวาระสุดท้าย พูดแล้วพูดอีกเราก็เอาอารมณ์นี้แหละ ไปกำหนด ถ้า กำหนดอารมณ์ความรู้สึกเบาสบายเย็น ปิติสุขไม่ได้ เพราะว่าการที่จะละสังขารเนี่ย นะมันเจ็บปวดมันนั่น เรายังจะมาแบบ เอาความปิติสุขนี่เข้ามาต่อสู้เขานี่ ไม่ได้เราก็ต้อง เจริญอุเบกขาอืมเราต้องฝึกอุเบกขาเรื่อยๆด้วยนะ นะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ที่หายไปก็ ไปทำงานหาปัจจัยมาเลี้ยงชีพนั่นแหละ ก็คือการแสดงหนังแสดงละครอย่างที่พวกท่านทราบนั่นแหละ กลับมาถึงบ้านก็ดึกๆมาถึงบางทีมาถึงไม่ดึก ก็เหนื่อยนะเหนื่อยนะเพราะว่ามันใช้ ใช้สติความรู้สึกแล้วก็ เรากำหนดอารมณ์ ให้เป็นคนนั้นให้เป็นตัวละครคนนั้น นะเป็นหลวงพ่อ ที่เป็นนักพัฒนาเป็นหลวงพ่อนัก ปฏิบัติธรรมนะจะสอนญาติโยมยังไงเป็นยังไง ส่วนมากได้ เป็นบทพระ แสดงบทพระ นานๆจะได้บทโยม ก็ทำไปทำเมื่อทำงานไปนี่อย่างอาจารย์นายบอกก็มีสติกำกับ ไม่เห็นจะยากสติยังไงโล่งโปร่งโปร่งเบาสบาย ให้บทมาก็ ให้บทมานี่หน้ากองหน้าไอ้กล้องก็มีนั่นเขาเรียกว่าหน้าเซตให้บทมายาวๆก็ เราฝึกจิตฝึกสติมาดีแล้วเราไม่เครียดเรากำหนดปุ๊บไม่ต้องเครียด เราก็อ่านอ่านพออ่านก็ประเมิน ก็จำได้ จะเป็นการงานอะไรก็ช่าง ในโลก ถ้าเราฝึกดีแล้วสบาย อีกอย่างหนึ่งนะ ฝึกฝึกไปเรื่อยๆไม่เป็นเรื่องมหัศจรรย์หรอกฝึกไปเรื่อยๆนะฝึกจนเป็นนิสัยนะอย่างที่บอกมา ไม่เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะอาจารย์นายนี่บ่อย รถอ่าเดี๋ยวก็เป็นไดไม่ชาร์จเดี๋ยวไดสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวก็ แบต เดี๋ยวก็ หัวเทียน รถ เดี๋ยวก็ล้อเรื่องเบรกระบบเบรก อาจารย์นายจะเจอแบบนี้ อยู่เรื่อยๆเขาจะส่งสัญญาณมาบางทีไม่ค่อยมีเวลาดูนึกว่าเขาจะไม่เสียทันทีเลย มันมีเสียปุ๊บปั๊บก็มีนะ จะมีเทวดามาช่วย จะมีเทวดามาช่วย ล่าสุดนี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ ไดไดชาร์จไม่ทำงานไดชาร์จไม่ทำงาน นะ ก็มี เทวดามาช่วยก็ พลเมืองดีเรานี่แหละเขาบอกว่าผมนึกยังไงไม่รู้นะ ผมนึกว่าจะขับรถเล่นมาแถวนี้แหละขับมาเรื่อยๆพอมาเจอ ป๋าเนี่ย ผมก็เลยจอดรถว่ามาถาม รถเป็นอะไรครับก็เล่าเขาฟังเขาแก้ไขได้นะ บ่อยอาจารย์นายเจอแบบนี้บ่อยเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกปฏิบัติธรรมนะ เทวดาเขาดูอยู่เขารักษาเราอยู่ เรื่องที่จะเกิดเรื่องที่จะอะไรเนี่ย ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือทางอากาศ ฝึกบ่อยๆนะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนติดตามอาจารย์นายมาหน่อยนะ <laughs> เอาขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนา มีร่างกายที่แข็งแรง นะแข็งแรงอ้าวสาธุสาธุสาธุ